สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องหมอนี่หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อรี เพิ่นฝันดีแล้วนะครับ ฝันว่าผู้เฒ่าได้ลูกน้อย เป็นลูกฝาแฝด เพิ่นจะตีตัวใด เฮาไปติดตามรับชมรับฟังกันแบบด่วนๆเลยครับ สำหรับแนวทางของพ่อรีในงวดนี้ครับ สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ
มาตามพ่อรีโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายพ่อรี เพิ่นว่ามีแนวทางมาฝากพี่น้องเอฟซีแล้วนะครับ ในงวดนี้ เดี๋ยวสิเขียนพ่อรีมันถืกเด้อบัดนี้ ไอ้เขียนบ่ถืกบ่ได้เด้อ
โอ้ย สิตรวจสอบอยู่เด้อ
กำลังเร่งอยู่เด้อพ่อรีนั่นนะครับ หมอรวยเขียนถืกอยู่นะครับ พ่อรีละว่าเขียนบ่ถืกบ่แฮงเด้ หมอรวยเพิ่นว่านะครับ ให้เขียนให้มันถืกเพิ่นว่านะครับ รี ลอเรือเนี่ยมันรีรุ่งเรืองนะพ่อเนาะ
รีรุ่งเรือง
ลีลอลิงนี่
ลีอันนั้น นี่หลอกล่อดอกนี่
หลอกล่อ หลอกล่อตื่นเต้นมาเด้นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวพ่อรีสิเว้าความฝันให้ฟังนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ว่าพ่อรีได้ตัวใดในงวดนี้
งวดนี้ฝันดีคือจั่งอัน ฝันแบบได้ตีคล้ายๆ คือจั่งไอ้งวดที่ผ่านมา ที่ได้ 89
ครับ
ฝันวันนี้ฝันว่าไอ้ เขาเว้าว่า เขาว่าได้ยินเสียงเขาโซเชียลกันว่า ผู้เฒ่า 80 ได้อันลูกแฝดสองคนมันว่า ผู้เฒ่าจั่งใดจั่งมีลูกแฝดนี่ว่า เลยว่า โอ้ย เบิ่งบ่ เขาว่าเบิ่งบ่ออกหรอกว่าลูกแฝด
อืม
ลูกแฝดเนี่ย เขาว่าเบิ่งบ่ออก ผู้ใดสิเป็นพี่เป็นน้อง ผู้ใดก็เบิ่งบ่ออก ก็เลยไปบอกว่า มานี่สิเป็นผู้เบิ่งให้ ตัดสินให้ว่าผู้ใดมันสิเป็นพี่เป็นน้องนะ พอไปแล้ว ใช้เอามันยืนลงขี้ดินเบิ่งดูเนาะ เอายืนลงดินเนี่ย มาทอกันคัก
อืม
มัน โอ้ย เบิ่งบ่ออกดอกเว้ย บ่แม่นดินมันมีหม่องสูงหม่องต่ำติเดี๋ยวนี้ หาแนวใหม่มันยืนเบิ่งดู อัน หามันอัน ดินมีหม่องสูงหม่องต่ำเนาะ ผู้หนึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงเด้
ครับ
อยู่ในนั้นมีแต่ผู้หญิงเบิ่ง ก็เลยว่า ลองว่า เอานี่ เอาอัน ให้มันยืนทางอันนี้ลองเบิ่ง มันสิทอกันบ่นี่ว่า บงทรายเขาฮู้จักบ่
ครับ รู้จักอยู่ครับ
บงทรายเขาเป็นอันใหญ่เติบอีหลีนี่เด้ เพิ่นเลยเอามาขวมลงใส่ดิน
เออ
นี่ว่าเอานี่มันเพียงกันอยู่ดอก เอายืนลองเบิ่งดูมันทอกันบ่ เอามายืนทางนั้น เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งทางนั้นทางนี้ก็ยังทอกันคือเก่าอีกอยู่ ก็เลยว่า โอ้ย เบิ่งบ่ออกคือกันล่ะเว้ย มันจั่งใดคือมาทอกันคักแต่จักผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องนะ ก็เลยตื่นจากฝัน
อืม
ในใจคิดว่า ผู้เฒ่าได้ลูกสองคน คิดว่าสิซื้อแต่ 81 82 แต่ผู้เฒ่าวัย 80 ปีเด้
ในฝันน่ะว่าผู้เฒ่า 80
เออ 80 ปี
แต่ว่ามีลูกแฝด
จั่งใดจั่งได้ลูกแฝดวันนี้
แฝดชายแฝดหญิงพ่อ
ได้แฝดผู้ชาย
แฝดผู้ชายเนาะ ธรรมดาก็ตีตัวใดเนาะ เนาะ เด็กแฝดชายเนาะ
ก็ตีเป็น เด็กน้อยก็ตีเป็น 11
11 เนาะ
ไปยืนอยู่เทิงบงทรายข้าว ก็สิตีเป็น
0 บ่
110 หอนตัว
เนาะ
บงทรายข้าวมันก็กลมนี่แหม
กลมเนาะ โอ้ เด็กน้อยแฝดสองคนยืนในบงเลยเนาะเนาะ
เออ ยืนอยู่ในบงทรายข้าว
ให้ตีสามตัวก็จะได้เป็น
110 หอนตัว
110 110 แล้วก็มีผู้เฒ่า 80 เนาะพ่อเนาะ
ผู้เฒ่า 80
ผู้เฒ่า 80
ผู้เฒ่าได้เด็กน้อย ก็เลยคิดว่าสิซื้อ 81 ถ้ามันขึ้นกับ 82 เพราะว่ามันเด็กน้อยสองคน
ครับ 81 80 11 ตัด 11 กับ 10 เนาะ
82 เด็กน้อยแฝดสองคน เพราะว่าเราได้ประมาณ 80 ปี
ครับ แปด
แต่ว่าเลขที่ซื้อ ซื้อตัวเดียวบัดนี้
เออ ตัวใดพอเอาวง ไม่อยากวงก็ได้
เอาวงรถนี่ซื้อมาแล้วนี่ ว่ามันตัวใด
เอาจังเด้อ แหม บาดนี่อย่าจื่อ
มาคือกันแท้เนาะ
ซื้อมาแล้วพร้อม
เอาคือมาคือกันแท้เนาะ
เออ นะครับ เออ เดี๋ยวพอลี่ซื้อแล้วเด้อพี่น้อง
บ่แม่นได้สองใบเท่านี้เด้ นำลูกอีกสองนี่
เออ ลูกอีกสองนะครับ เลขงามนึงนี่เนาะครับ เลขนี่หนี เลขหนีเลขอั้นเด้อนี่ เอาเด้อพี่น้อง พอได้หนีเลขอั้น เลขฝันงาม ฝันเฉียดๆ นี่แหละพี่น้องงวดนี่นะครับ พอลี่เลขงามดีนะครับงวดนี้ 81 กับ 18 นำเด้อพี่น้องนะครับ มื้อสิวงให้
นี่แต่ล่างยังวะ
เออ
บนก็สิแม่นมื้อแลงพุ้นละ ฝันคือ ฝันแนวใด
ผู้เฒ่าอายุ 80
เว้าเรื่องฝัน ฝันอีกอันหนึ่งอยู่บัดใด
เออ
ฝันว่าเจ้าของได้เล่นไพ่วะ เล่นไพ่แล้วได้ลุ้นไพ่ ใส่ตัวมีกระดาษบ่เฮ็ดให้เบิ่ง เล่นไพ่ได้ลุ้น
พอลี่คิดว่าจะเป็นจุด
แต่ว่าตัวที่ว่าอีหยังบ่เลยจุดให้เบิ่งซื่อ
เออ เออ
แต่ว่าในใจว่าคิดว่าเจ้าของฮู้แล้วว่ามันเป็นตัวนี้นี่
เรื่องเล่นไพ่เนาะ
เออ
พอลี่คิดว่า
บ่เคยเล่นการพนันจักเทื่อ จังได๋จังสิฝันว่าเจ้าของได้ไปเล่นไพ่ลุ้นไพ่ แต่ว่าคันสามตัว มักเก้านำหมู่อยู่เว้ย เลยว่าสิเอาเก้าใส่ความหมาย
สามตัวนี่มักตัวนี้
เออ
ก็สองตัว 73 เนาะ
แม่น
เอานะครับ ก็สรุปว่าพ่อลีมีสองความฝันนะครับ ในงวดนี้
มีสองความฝัน
นะครับ ตัวแรกนี่คือฝันว่าเด็กน้อยนะครับ
โอ้ งามครับ
ฝันเกี่ยวกับเด็กน้อย
08 นะ
มีผู้เฒ่าอายุ 80 มีลูกเนาะพ่อเนาะ แม่น ผู้เฒ่าอายุ 80 มีลูกแฝดสองคน พ่อบ่มั่นใจว่าผู้ใดเป็นอ้ายผู้ใดเป็นน้อง แล้วเอาไปยืนเทิงบ่มทรายเขาเนาะพ่อเนาะ
แม่น ไปยืนเทิงบ่มทรายเขา
แล้วพ่อก็เลยคิดว่าจะเป็น 110 บ่มนี่เป็น 0 เด็กน้อยเป็น 11
แม่น
พ่อลีก็ว่าอัน มักนี่ 81 80 81 นี่มาจากไสพ่อ
เด็กน้อย
โอ้ บ่อัน 8 นี่ไหม เด็กน้อยเป็น 1
เอาผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้ว่า โอ้ เพิ่นอันนั้นเด้ เพิ่นว่า 80 ปีนะ ก็เลยเอา 8 เป็นหลัก
โอ้ เอา 8 เป็นหลักซื่อๆ
เออ 8
เอา 1 ใส่ เด็กน้อยใส่ อ๋อ นะครับ ก็เป็น 81 11 10 นะครับ ตัดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่นว่าเลขเล่นไพ่นะครับ เลขไพ่เขาเจ้าเสี่ยงไว้นะครับ เขาเรียงไพ่ พ่อลีเบิ่งแล้ว คร่าวๆว่าจะเป็น 73 นะครับ แต่ว่าพ่อลีมัก 9 พ่อลีเลือก 9 ใส่เป็น 973 เป็นเลขสามตัวนะครับ ส่วนเลขสองตัวเลขไพ่นี่เป็น 73 เด้อพี่น้อง แต่ว่าตัวที่พ่อลีลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วคือ 81 ตัวเน้นเพิ่นนะครับ
18 18 บ่แม่น
เออ 81 เนาะ 18
18
เดี๋ยวเขียนกันมันเห็นแล้วมันก็เลยบ่ไปนำกัน
ห่วย
มันบ่ไปแล้วเนี่ยมัน
เอ้ย หมอรวยก็พาไปชวนเอาสาวให้เบิ่งพร้อมพุ่น
มันได้เขียนได้เท่าไหร่ลงตัวเลขคนเนาะ เอานะครับ 8118 นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าตัวพ่อลีลงทุนอีหลีคือ 18 เด้อนะครับ ในงวดนี้ สำหรับแนวทางพ่อลีให้โชคให้หมานนำเพิ่นเด้อนะครับ มีเลขเพิ่นฝันดีนะครับ ฝันแบบนี้แต่เก่าจะเป็นโชคเป็นลาภไปเด้อเนาะพ่อลีเนาะ ฝันเห็นเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เด็กน้อยฝาแฝดพี่น้อย ผู้ใดตีไปได้ลองตีใส่กันนะครับ เด็กน้อยฝาแฝด
เด็กน้อยผู้ชายฝาแฝด
ครับ บางคนก็ตี 113
ยืน เด้ ดินก็ท่อกัน ยืนอยู่เทิงบงก็ท่อกัน มันต้องเป็นหนึ่งสองตัว แม่นบ่ดี
มันยืนเรียงใส่กันทางเนาะ
กว่าที่ว่าเป็น
มันเท่ากันน่ะ
มันบ่น่าจะเป็นเลขต่างกัน
ที่ว่ามันท่อกันนะ เบิ่งยังไงก็ท่อกัน
งวดวิ่ง 8 ต้องเบิ่ง
วิ่ง 8 เนาะ มัก 8 เนาะ
มัก 8
นะครับ เอาให้โชคหมานนำพ่อลีเด้อนะครับ งวดนี้พ่อลีได้ตัวดีเด็ดๆมาฝากแล้วเด้อนะครับ งวดนี้เป็นโค้งสุดท้าย ให้เฮงให้หมานให้ร่ำให้รวยกันนะครับ สำหรับพ่อลีงวดนี้ เฮงๆปังๆครับ